This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับโบ It's so happy และนี่คืออัตนัย podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ วันนี้ขอพาย้อนวันวานกลับไป สมัยที่ยังเป็นนักเรียนม.ปลายกันหน่อยค่ะ เพราะว่ากันว่าเป็นช่วงที่มีเรื่องราวให้จดจำมากที่สุด จริงไหมคะ และยังจำกันได้ไหมคะ สมัยนั้นน่ะชอบเรียนวิชาอะไรกัน จะบอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยโบชอบวิชาพละศึกษามากค่ะ มากแบบกอไก่ล้านตัวไปเลย เพราะว่าเหมือนเป็นวิชาที่ได้วิ่งเล่นกับเพื่อน ได้สนุกกับเพื่อน แล้วก็เป็นชั่วโมงเรียนที่เหมือนกับเราได้ปลดปล่อยจากการทำกิจกรรมหนักๆ การเรียนหนักๆมา แต่ว่าตอนนั้นน่ะโบแอบคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกเรียนวิชาที่เราชอบได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลย แต่ว่าก็จำได้เหมือนกันค่ะ ว่าเราเนี่ยชอบมาก แต่ว่าก็จะมีเพื่อนบางคนที่ไม่ชอบเลยค่ะ คือไม่ชอบเล่นกีฬาเลย ไม่ชอบออกกำลังกายเลย เผลอๆนะคะ บางวันเนี่ยบางคาบคือเช็คชื่อเสร็จก็คือโดดเรียนกันไปเลยค่ะ บางคนเนี่ยก็หนีไปเล่นคอมบ้าง บางคนก็โดดไปกินอาหารที่โรงอาหารบ้าง หรือบางคนอะดีกว่านั้นก็คือแอบไปอ่านหนังสือบ้าง ก็สไตล์ใครสไตล์มันค่ะ ก็ไม่ได้ว่ากัน แต่ว่าก็คืออยากจะบอกว่าวิชาพละศึกษาหรือว่าการเล่นกีฬาเนี่ยคือทุกคนเนี่ยไม่ได้ชอบค่ะคุณครูขา และขึ้นชื่อว่ากีฬาค่ะ ก็ต้องมาคู่กับการแข่งขัน อาจจะทำให้เกิดความกดดัน เกิดความคาดหวัง นี่ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งค่ะ ที่ทำให้นักเรียนหลายๆคนเนี่ยไม่ชอบเล่นกีฬาค่ะ แล้วกีฬาในโรงเรียนเราควรให้ความสำคัญกับอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะ ว่ากีฬาในโรงเรียนมีบทบาทสำคัญต่อทั้งสุขภาพกาย และก็สุขภาพใจของนักเรียนเหมือนกันนะคะ เพราะจากข้อมูลของสถาบัน Aspen ค่ะ เขาบอกเอาไว้เลยค่ะ ว่ากีฬาในโรงเรียนมัธยมปลาย มีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพกาย และจิตใจของนักเรียน นอกจากนี้ค่ะ ในข้อมูลก็ยังบอกไว้อีกว่า การเล่นกีฬาในช่วงเวลาเรียนเนี่ยทำให้ผลการเรียนดีขึ้น มากกว่าการเล่นนอกเวลาเรียน แบบที่ตอนเด็กๆเราชอบวิ่งเล่นเสียงดังโวยวาย แล้วก็โดนคุณครูดุโดนคุณครูหักคะแนนกันไป ประมาณนั้นเลยค่ะ และมีนักเรียนน้อยกว่า สองในห้า นะคะ ที่เล่นกีฬาในโรงเรียนรัฐบาล และนักเรียนเพียง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะคุณผู้ฟังที่ออกกำลังกายในแต่ละวันตามระดับที่แนะนำ ฟังดูแล้วเนี่ยก็เหมือนจะค่อนข้างน้อยใช่ไหมคะ เพราะว่าการเล่นกีฬาควรจะเป็นสิ่งที่เด็กในวัยนั้นโหยหา เพราะว่าจะได้ออกกำลังกายจะได้เล่นกับเพื่อน คุณผู้ฟังคิดเหมือนโบไหมคะ ว่าการที่นักเรียนหลายๆคนเนี่ยไม่ชอบเล่นกีฬา อาจจะเป็นเพราะว่าในชั่วโมงวิชาพละ หรือว่าการเล่นกีฬาต่างๆในโรงเรียนเนี่ยมันไม่น่าสนใจเลยค่ะ แถมอย่างที่บอกไปตอนแรกคือเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากจะเล่นกีฬาอะไร เพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะกำหนดมาอยู่แล้วว่ามอนี้ต้องเล่นแบด มอนี้ต้องเล่นฟุตบอล มอนี้ต้องเล่นบาสเกตบอล เขาจะกำหนดมาให้เราหมดเลย โดยที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกเองได้ การเล่นกีฬาที่ควรจะเป็นเรื่องสนุกค่ะ ที่เราจะได้วิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการแข่งขันไปซะอีก ซึ่งเอาจริงๆอ่ะจากวิชาพละก็อาจจะมีทำให้เพื่อนหลายๆคนเนี่ยเกิดรู้สึกน้อยใจกันเองงอนกันบ้าง เพราะว่ามันจะมีเป็นเรื่องของการแข่งขันเข้ามา ถูกไหมคะ บางทีเราก็คิดว่าเราไม่อยากจะแข่งขันกับใคร เราเพียงอยากจะเล่นสนุกกันเท่านั้น ก็เลยเป็นปัญหากันขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามีบางคนงอน มีบางคนน้อยใจ เพราะว่าฉันไม่อยากแพ้เธอ ถ้าฉันแพ้เนี่ย ฉันอาจจะได้คะแนนน้อยกว่า ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่ชอบเรียนวิชาพละศึกษา หรือว่าไม่ชอบเล่นกีฬาในโรงเรียนนั่นเองค่ะ แต่คุณผู้ฟังคะ กีฬาเนี่ยไม่เพียงช่วยให้เด็กๆมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยพัฒนาทักษะทางด้านอารมณ์ และก็สังคมได้เป็นอย่างดีค่ะ สังเกตไหมคะว่าเด็กที่ชอบเล่นกีฬาจะดูมี energy มีพลังงานเยอะ อารมณ์ดี แล้วบางคนนะคะก็ไม่ค่อยหงุดหงิดง่ายค่ะ แล้วก็เข้ากับเพื่อนๆได้ดีด้วยค่ะ นี่อาจจะเป็นคำตอบได้ว่าทำไมกีฬาในโรงเรียนถึงส่งผลแล้วก็ช่วยพัฒนาทักษะอารมณ์และก็สังคมได้เป็นอย่างดีค่ะ คุยกันมาถึงตรงนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคิดเหมือนโบไหมคะ ว่าการให้ความสนใจกับการเล่นกีฬาในโรงเรียน หรือการเรียนวิชาพละศึกษา โรงเรียนเองค่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องปรับรูปแบบบางอย่าง เพื่อช่วยให้นักเรียนเนี่ยสนใจ แล้วก็หันมาชอบเล่นกีฬาในโรงเรียนกันมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นค่ะ อาจจะจัดให้มีกีฬาที่สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน มีกีฬาหลายๆชนิดให้เลือกเล่นค่ะ งั้นเรามาลองนึกกันดูเล่นๆค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งโรงเรียนเนี่ยแจกแบบสำรวจความคิดเห็นนักเรียนค่ะ เกี่ยวกับความชื่นชอบด้านกีฬา และความรู้สึกของนักเรียนที่ไม่ชอบเล่นกีฬาเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาถูกบังคับให้เล่นฟุตบอล ถ้าเปรียบเทียบก็คือผู้หญิง สาวๆ สวยๆ อย่างเรา คือจะต้องไปเล่นฟุตบอล แล้วก็วิ่งตามไอ้เจ้าลูกกลมๆเนี้ย ซึ่งผู้ชายมองว่ามันสนุก แต่ตัดภาพมาที่เราคือเราไม่ได้สนุกด้วย บางครั้งเราอาจจะอยากเล่นกีฬาอื่น อย่างเช่นแบดมินตัน ที่เราคิดว่าเราเล่นได้ดีและเราก็จะสนุกกับมัน แต่ว่าให้เราเนี่ยมาเล่นฟุตบอลคือเราไม่ชอบ ถูกไหมคะ แล้วพอเราไม่ชอบเราไม่อยากเล่นเนี่ยก็จะทำให้เราไม่มีความสุขกับการเรียนวิชาพละศึกษา ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่ากีฬาไม่เพียงช่วยให้เด็กๆเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นเท่านั้น แต่ยังส่งผลในเรื่องของการเรียนด้วยค่ะ โดยทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยซิดนีย์ค่ะ เขาได้รวบรวมและก็วิเคราะห์ผลการศึกษากว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ชิ้นทั่วโลกเลย แล้วเขาก็พบว่าประโยชน์ของการเล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย มีผลเชิงบวกต่อผลการเรียน ถ้าเล่นในเวลาที่เหมาะสมค่ะ ก็คือถ้าเทียบก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์นั่นเองค่ะ นอกจากนั้นค่ะ เขายังบอกไว้อีกว่าการเล่นกีฬาในช่วงเวลาเรียน มีประโยชน์ต่อผลการเรียนมากกว่าเล่นนอกเวลาเรียนค่ะ อันนี้คุณครูหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะไปกระซิบเด็กๆก็ได้นะคะ ว่าให้เก็บแรงเนี่ยไปเล่นในวิชาพละดีกว่าที่จะมาวิ่งเล่นในวิชาอื่น ที่อาจจะโดนคุณครูดุหรือว่าโดนหักคะแนนก็ได้ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ การเล่นกีฬายังมีผลต่อวิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มากกว่าค่ะ เมื่อเทียบกับวิชาภาษาอังกฤษ และก็วิชาภาษาอื่นๆ คุณผู้ฟังนะคะ ที่มีเพื่อนเป็นคุณหมอก็ลองแกล้งๆแซวกันดูก็ได้ค่ะ หรือว่าสังเกตดูก็ได้ว่าเพื่อนหมอของคุณเนี่ยชอบออกกำลังกาย หรือว่าชอบวิชาพละมากๆ หรือเปล่าในช่วงวัยเด็กนะคะ แน่นอนค่ะ ว่าเมื่อสุขภาพกายและจิตใจที่ดีของเด็กๆ มีผลมาจากการเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายอย่างเหมาะสม ก็จะช่วยส่งผลให้ผลการเรียนของเด็กๆดีขึ้นได้ อาจจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าคะ ที่โรงเรียนจะหันมาให้ความสนใจ ให้ความสำคัญ และส่งเสริมเด็กๆให้เล่นกีฬา ไปพร้อมๆกับการเรียนในวิชาหลักค่ะ สำหรับวันนี้ Bo is so happy ต้องขอตัวลาไปก่อน หวังว่าจะมีโอกาสได้มาแชร์เรื่องราวดีๆ ให้ฟังกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้